สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างทศบุรีรัมย์ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ จะนำทุกท่านมายังแปลงผักบุ้งแก้วของท่านผู้ใหญ่บุญช่วยอินพลา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่ง ท่านผู้ใหญ่เองก็ มีพื้นที่ตรงนี้อยู่3ไร่นะครับมีพื้นที่อยู่3ไร่ ทางโน้นเป็นที่ ดอนปานกลาง ปลูกข้าวไม่ได้ ก็ปลูกเป็นพืชยืนต้น ทางโน้น ประมาณไร่หนึ่ง เป็น ที่ลุ่ม หน่อยๆก็อันนั้นเหมาะสำหรับปลูกข้าวก็ปลูกข้าวไว้กิน ส่วนตรงนี้เป็นที่ลุ่มเยอะกว่าเพื่อนหน่อยก็ ปลูกข้าวก็กระเทิน นะครับ ก็เลยปลูกผักบุ้งเป็นผักบุ้งแก้วนะครับ สำหรับผักบุ้งแก้วนี่ก็ปลูก ขายได้2ลักษณะ2ประเภทก็คือประเภทที่1เป็นผักบุ้งแก้วยอดสั้นนะครับทำผักบุ้งแก้วยอดสั้น คือตัดยอดไม่ยาวนะครับ ส่วนประเภทที่2ก็เป็นผักบุ้งแก้วยอดยาวนะครับ หมายถึงว่า ตอนตัดนี้ปล่อยให้มันทอดยอด ยาวเป็นศอกนะครับ ยาวเป็นศอก แต่ของผู้ใหญ่บุญช่วยเองก็ทำผักบุ้งแก้วยอดสั้นนะครับ ผักบุ้งแก้วข้อดีของผักบุ้งแก้วยอดสั้นก็คือ สามารถตัดได้ทุกวันนะครับ ตัดได้ทุกวันส่วนผักบุ้งแก้วยอดยาวก็ต้องรอนะครับ 2-3 วันให้ยอดมันยาวเสียก่อนนะครับ สำหรับ การปลูกผักบุ้งแก้วนี้ สามารถปลูกครั้งเดียวสามารถ ตัดขายได้ยันลูกหลานบวชนะครับ <laughs> ยันลูกหลานบวชเลยทีเดียวนะครับ เมื่อ พอมันเริ่ม จะ เริ่มการทอดยอดจะไม่ค่อยสวยก็ลงปุ๋ยชีวภาพนะครับลงปุ๋ยชีวภาพ ตัวนี้ไม่ใช้สารเคมีนะครับไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ลงปุ๋ยชีวภาพตัวนี้ก็ ท่านผู้ใหญ่เองก็ตัดมาแล้ว2 เดือนนะครับ ก็เริ่มมี แดงๆ แซมมาบ้างแล้วแต่เดี๋ยวก็จะได้นำปุ๋ยชีวภาพมาลงนะครับ เป็นปุ๋ยของ สำนักวิชาการการเกษตรนะครับเขาสนับสนุนให้นะครับ เป็นพืชทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นพืชตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าปลูก ไม่ต้องลงทุนบ่อยนะครับไม่ต้องลงทุนบ่อย ปลูก ครั้งเดียวก็เก็บ ตัดยอดขายได้นานๆนะครับ ไม่ต้องลงทุนบ่อยไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ซึ่ง ท่านผู้ใหญ่เองก็ลองดูแปลงแรกนะครับลองดูแปลงแรกก็เนื้อที่ประมาณ3ไร่กว่าๆนะครับ ก็ติดใจนะครับติดใจ แล้วก็ตอนนี้ก็ ทำการขยายนะครับทำการขยายไปแปลงโน้นแปลงที่เป็นที่ดอนนะครับเพราะว่าแปลงโน้นทีแรกก็ปลูกข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพด แต่ทีนี้ ผลผลิตของข้าวโพดนั้น มันได้น้อยแล้วก็ มันได้ครั้งเดียวนะครับ ได้ครั้งเดียว เดี๋ยวไปดูแปลงกันนะครับ ได้ครั้งเดียว เมื่อ หมดรุ่นนะครับเมื่อหมดรุ่นหมดอายุ ผลผลิตหมดอายุก็ ปลูกใหม่นะครับ ไม่เหมือนผักบุ้งนะครับท่านผู้ใหญ่ก็เลย ขยายมาปลูกผักบุ้งแก้วระบบน้ำหยดนะครับนี่ ตอนนี้ก็ ปลูกได้1 อาทิตย์นะครับ กำลัง ต่อยอด กำลังทอดยอดนะครับ เพราะว่า ผู้ใหญ่บุญช่วยเองก็ติดใจนะครับเพราะว่ามันมีรายได้ทุกวันมีรายได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ที่ผมขึ้นหน้าปกว่า ปลูกผักบุ้ง ได้ประโยชน์ 2 in 1 คือได้ประโยชน์จากการตัดยอดขายแล้วก็ ส่วนหนึ่ง ที่เหลือจากการตัดแต่งยอดส่งแม่ค้าแล้วส่งตลาดแล้วก็ สามารถ นำไป ให้ปลาที่กินพืชกินได้นะครับได้ประโยชน์2อย่างนะครับครับ หลังจากตัดมาจากแปลงนะครับก็มาทำการตัดแต่งนะครับตัดแต่งยอดนะครับเพื่อจะทำการแพ็คส่ง พ่อค้าคนกลางนะครับ ก็ การตัดขายของท่านผู้ใหญ่ก็ตามที่ได้สอบถามก็เห็นว่าตัดได้มาแล้ว2 เดือนนะครับตัดมาแล้ว2 เดือน เฉลี่ยแล้ววันเท่าไหร่ท่านผู้ใหญ่
ก็แล้วแต่ออเดอร์นะครับ อย่างขั้นต่ำก็ วันละ500 บาทเช้าหนึ่ง
อ๋อแล้วแต่ออเดอร์
ครับ วันไหนได้เยอะก็เยอะนะครับ
ถ้า แต่ขั้นต่ำวันละ 500 บาทเนาะ
แต่ ขั้นต่ำ ครับผม
ขั้นต่ำวันละ500 บาท ถ้าออเดอร์เยอะก็แสดงว่า สามารถได้เยอะกว่านี้อีก
ครับ
นะครับแต่ เราก็บอกกันตรงๆนะครับบอกกันตามตรงเราไม่ make sense ไม่ make ราคาขึ้นมาใหม่เพื่อจะล่อเอายอดวิวนะครับ ช่างทศไม่ make นะครับ คือเราก็นำเสนอกันตรงๆว่าตอนนี้ท่านผู้ใหญ่ก็มีออเดอร์วันละ500 บาท พูดถึงวันละ500 บาท ก่อน2 โมงเช้าก่อนข้าวเช้านะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วบ้านนอกเรานะครับ แล้วก็สามารถได้ทุกวันนะครับตัดขายได้ทุกวัน คือ ปลูกทีเดียวตัดขายได้ยันหลานบวชนะครับ เราไม่ make sense ไม่ make ราคาขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ ก็ เป็นเศษนะครับเป็นเศษใบนะครับที่ตัดแต่งออกไปแล้วก็เหลือเศษ ก็เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่ก็จะเอาไป หว่านไปโยนให้ปลากินนะครับ ไปโยนให้ปลากินซึ่งก็เลี้ยงปลากินพืชนะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อหัวอาหารนะครับโดยที่ไม่ต้องซื้อหัวอาหารนี่คือประโยชน์ ใหญ่ๆประโยชน์ที่ได้จากการปลูกผักบุ้งแก้ว2ประการนะครับ ประเดี๋ยว ช็อตต่อไปประเดี๋ยวเราไปดูปลาของท่านผู้ใหญ่ที่บ่อนะครับ ว่าจะ น่าสนใจขนาดไหนนะครับ ครับหลังจากตัดแต่งยอดนะครับหลังจากตัดแต่งยอดเตรียมแพ็คนะครับ ก็จะเหลือเศษใบและก้านนะครับ ทั้งท่านผู้ใหญ่ก็ได้นำมา หว่านให้ปลากินนะครับซึ่งเป็นปลาในนะครับเป็นปลาในบ่อนี้ประมาณ1 งาน ก็ปล่อยปลาในไป 6,000 ตัวนะครับปล่อยปลาในไป 6,000 ตัว เป็นการประหยัด หัวอาหารนะครับไม่ต้องให้หัวอาหารนะครับประหยัดหัวอาหาร ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุน ถือว่าได้ประโยชน์นะครับได้ประโยชน์ จากการปลูกผักบุ้งแก้วอีกทางหนึ่งนะครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยขึ้นเยอะนะครับอาจจะตื่นผมนะครับอาจจะตื่นผม เพราะว่าปกติแล้วท่านผู้ใหญ่เห็นบอกว่าขึ้นมากินยุบยับยุบยับบึบบับบึบบับไปหมดแล้วครับ วันนี้ผมมาด้วยนะครับสงสัยตื่นกล้องนะครับสงสัยตื่นกล้อง นะครับอยู่ในน้ำนะครับ ถ่ายไม่ค่อยเห็น นะครับ ไม่ค่อยจะมากิน แต่ พอเราหนีนะครับพอเราหนีประเดี๋ยวมันก็กินจนหมดนะครับกินจนเกลี้ยงไม่เหลือก้านนะครับ ตรงนี้เป็นพริกนะครับเป็นพริกของท่านผู้ใหญ่ เป็นพริกโอ้ในสวนนี้มีหลายอย่างนะครับ ในสวนมีหลายอย่างมีทั้งพริกมีทั้งมะเขือ นะครับ ปลูกพืชหลายชนิดนะครับนี่
อันนี้โบนี่ปลาดุก
มะเขือ แล้วก็โน่น อินทผลัมกับลูกนะครับ ท้องร่องตรงนี้ ขุดปล่อยปลาดุก นะครับตรงนี้เป็นปลาดุกท้องร่องตรงนี้
อันนึงเป็นปลากดเหลือง
ส่วนตัวนั้นเป็นปลากดเหลืองนะครับท้องร่องตรงนู้นเป็นปลากดเหลือง ประเดี๋ยว คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับไว้โอกาสหน้าประเดี๋ยวจะ มาถ่ายทำคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งเป็น ไร่นาสวนผสมจริงๆนะครับเป็นแบบครบวงจรไปเลยนะครับกลัวว่าคลิปวิดีโอจะยาวเกินไปนะครับก็ ถ้าหากท่านเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แก่ ช่างทศบุรีรัมย์จะได้มีกำลังใจทำนำ คลิปวิดีโอพืชทางเลือกใหม่หรือว่าอาชีพ อะไรก็แล้วแต่ที่น่าสนใจมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ